สวัสดีเจ้า มาเจอกับหมูแหม่มแฟมิลี่เจ้า วันนี้หมูแหม่มเห็นอีแม่นึ่งป๋า น่ากิ๋นขนาด ป๋านึ่งอีแม่ เพราะงั้น หมูแหม่มเลยจะมาต๋ำน้ำพริกบะเขือส้มกิ๋นกับป๋านึ่งเจ้า เฮาไปผ่อส่วนผสมกั๋นเลยเจ้า ส่วนผสมในน้ำพริกบะเขือส้มก็จะมีบะเขือส้ม แก่นน้อย แก่นใหญ่ แล้วก็หอมแดง กระเทียม พริก แล้วก็พริกหนุ่ม รากชู อันนี้เป๋นสูตรใผสูตรมันนะเจ้า รากชูจะบ่ใส่ก็ได้ แต่อันนี้สูตรอีแม่ อีแม่ว่าใส่มันจะลำเจ้า แล้วก็มีผงนัว เกลือเจ้า เดี๋ยวเฮาไปผ่อขั้นตอนก๋านทำเลยเจ้า เริ่มต้นหมูแหม่มจะเอาพริกกับกระเทียม หอมแดงไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะเจ้า ใผสะดวกหมกก็หมกเนาะ แต่ว่าหมูแหม่มสะดวกจะอี้นะเจ้า เอามะเขือเทศใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปทุกอย่างอะเจ้า ยกเว้นรากชูเนาะ นะเจ้า แล้วเฮาก็เอามาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเลย อันนี้หมูแหม่มจะตั้งไว้ 180 นะเจ้า ประมาณ 10 นาทีเนาะ มันใจ๋เอาเจ้า เฮาก็มันมาผ่อเอาว่ามันได้หรือยังอะเจ้า เดี๋ยวไปผ่อต๋อนสุกเลยเจ้า ระหว่างตี้รออบนะเจ้า หมูแหม่มก็จะมายัดไส้ดอกฟักทองกับพริกหนุ่มล้อมนะเจ้า เป๋นหมูสับยัดไส้นะเจ้า อันนี้ก็เป๋นไส้ตี้แม่หมูแหม่มแป๋งละไว้หื้อเนาะ เดี๋ยววันหลังหมูแหม่มจะมาแป๋งหื้อผ่อเจ้า เฮามายัดกั๋นเลยเจ้า จะได้บ่เสียเวลาเจ้า เจ้า ก็ยัดเข้าไป กดๆ ลงไปเจ้า แล้วก็พับกีบ ไม้เสียบเสียบเจ้า อันนี้พริกหมูแหม่มตี้อบไปก็แล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาไปผ่อต๋อนต๋ำเลยเจ้า เนี่ยเจ้า อันนี้ก็เป๋นตี้เฮาอบแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาลืบเปลือกมันออกนะเจ้า เวลาต๋ำมันจะได้บ่มีกากเนาะ เนี่ยเจ้า ลืบออก เปลือกบะเขือส้มกับเปลือกพริกหนุ่มเจ้า ลืบออก ลืบภาษากลางฮ้องว่าปอกเนาะ ปอกมันเจ้า ส่วนพริกอี้บ่ต้องลืบก็ได้เจ้า เฮาก็ลืบกับบะเขือส้ม พริกหนุ่มเนี่ยเจ้า เดี๋ยวเฮาไปผ่อต๋อนต๋ำเลยเจ้า อันนี้หมูแหม่มจะต๋ำฮากชูก่อนนะเจ้า เอาฮากชูลงไปต๋ำ อันนี้หมูแหม่มซอยแล้วเนาะ ซอยไว้หมดแล้วเจ้า เพื่อความแบบเฮาจะได้ต๋ำง่ายๆ เจ้า ต๋ำฮากชูหื้อละเอียดเจ้า ใส่กระเทียมหอมแดงลงไปเจ้า ทีละสเต็ปเนาะ ทีละขั้นตอน ใส่พริกเจ้า อันนี้ซอยมาหมดแล้วเนาะ มะเขือเทศเฮาจะใส่เป๋นอย่างสุดท้ายเลยนะเจ้า หอมพริกหนุ่มขนาดเจ้า อันนี้เฮาจะใส่บะเขือเทศเจ้า ภาษาเหนือฮ้องบะเขือส้มนะเจ้า อันนี้หมูแหม่มปาดๆ มาพ่องแล้วเนาะ อันนี้เฮาจะบี้มันนะเจ้า เฮาจะบ่ต๋ำเจ้า เดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่ต๋าเจ้า บี้ๆ หื้อมันเข้าๆ กั๋นเจ้า แล้วก็เฮาจะมาปรุงรส ใส่เกลือ ผงชูรสเจ้า ผงนัว เนี่ยเจ้า คนๆ มันหื้อเข้ากั๋น ระหว่างคนก็บี้ๆ มันลงไปเจ้า แหม่มจะใส่เกลือลงไปแหมหน้อย ตะกี้หมูแหม่มจิมละ มันจ๋างเกลืออยู่เจ้า อันนี้น้ำพริกบะเขือส้มนี่ หมูแหม่มจะบ่ใส่ฮ้านนะเจ้า ใส่ก้าเกลือกับผงนัวปอละเจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาไปตักใส่จานกั๋นเลยเจ้า นี่ก็แล้วแล้วนะเจ้า หน้าต๋าน้ำพริกบะเขือส้มหมูแหม่มเจ้า อันเดี๋ยวหมูแหม่มขอตั๋วไปกิ๋นข้าวกั๋นนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อหมูแหม่มตวยนะเจ้า สามารถคอมเมนต์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อได้เจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า